มากั๋นนัก มากั๋นหลายแต๊เนาะ โอ้ ล่ะ เอา
เอาเมืองแป้
ไปแหมสักหน้อยบ่ โอ้ ก็รู้ว่าเนี่ยนะ ก็รู้ โอ้ หลายแต๊ หลายแต๊นะ โอ้ หลาย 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 ตังในครับ ตังใน ผมจะจอดนี่ละ ก็ยังมีมากั๋นเรื่อยๆ หลายคันหลายลำ มากั๋นหลายเป๋นสิบ สิบคน โอ้ หลาย หลาย หลายต้า โอ้ หลายแต๊ หลายแต๊ โอ้ กว่าจะเดินทางมาถึงพื้นที่ต้า หมด รถมันก็จอดกั๋นมากั๋นจัดหลายละ ว่าจะจอดจะขึ้นกั๋นตังนี้กั๋นนี่ลูก ทีมงานว่าจะขึ้นตังนี้ รถมันก็มาอยู่เน่อเนาะ ผมจะถอยรถกั๋นเน่อเนาะ ถอยรถเขา ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไปโดยลุงวัด เกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมไปเซาะเห็ดถอบต่างถิ่นต่างอำเภอสักวัน วันนี้ทีมงานตึงวัดพร้อมกั๋นเจ็ดแปดคน เดี๋ยวลองไปแอ่วผ่อเซาะเห็ดถอบต่างอำเภอสักวัน ก็ก๋านเซาะเห็ดถอบจะได้บ่ได้ ลุงวัดขอเชิญท่านผู้ชมฮับชม และก็ตวยลุงวัดไปเซาะเห็ดถอบพร้อมๆ กั๋นได้เลยครับ วันนี้จะออกเดินทางอาจจะเจ๊าๆ หน่อย ตี 4 ป๋าย เฮาก็จะพร้อมออกกั๋น เดี๋ยวลุงวัดจะไปฮับทีมงานกั๋น เฮานัดทีมงานไว้ประมาณสักตี 5 ตอนนี้นี่พร้อมละ ห้าหกคน หกเจ็ดคน พอเฮาจะไปไก๋หน่อย เฮาออกเดินทางเจ๊าหน่อยวันนี้นะ ก็ลองจะไปแอ่วกั๋นดู ทีมงานหลายคนอยู่ เดี๋ยวกั๋นนะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะออกเดินทางกั๋น ก็ไก๋อยู่ ประมาณสัก 50 กิโล แต่เฮาจะลองไปตวยกั๋นผ่อ ว่ามันจะได้นักได้น้อย ก็เป๋นก๋านเซาะเห็ดถอบข้ามอำเภอ <laughs> ทีมงานพร้อมแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยวเฮาพร้อมเนาะ ทีมงานพร้อมแล้วเนาะ เอาตวยกั๋นเข้าไป ตอนนี้ก่ำลังจะปะสักกั๋นเนาะ อันนั้นเปิ้นรถเปิ้นมาแถวลำปาง ว่าซั่นเนาะ เนาะ ตะ
เดี๋ยวค่ะ ชะลอ เพราะว่าต้องขึ้นดอย
โอ้ มีตึงรถเครื่อง มีตึงรถยนต์ โอ้ หลายแต๊ หลายแต๊ เอา ให้จะม่วนกั๋นอยู่เนอะ กั๋นนัก มากั๋นหลายแต๊เนาะ โอ้ ล่ะ เอา
เอาเมืองไปแห่
ไปแหมสักหน้อยบ่ โอ้ เขารู้อ่ะ เนี่ยนะ เขารู้ โอ้ รถยนต์มากั๋นนักขนาดละ โอ้ เปิ้นเข้าไปตังในกั๋นเฮ้ย หลายแต๊ หลายแต๊ โอ้ ครับผม ครับผม <laughs> โอ้ หลายแต๊ หลายแต๊นะ โอ้ หลาย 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 ตังในครับ ตังใน ผมจะจอดนี่ละ ก็ยังมีมากั๋นเรื่อยๆ กั๋นหลายคันหลายลำ กั๋นหลายเป๋นสิบ สิบ สิบคน โอ้ หลาย หลาย หลายนะ โอ้ โอ้ รถเครื่องก็มา หลายคันขนาดอะ โอ้โห หลายแต๊ หลายแต๊ โอ้ เครื่องมา มีตึงรถเครื่อง มีตึงรถยนต์ ขึ้นกั๋นไป หลายขนาด หมดหมดละเนอะ โอ้ กว่าจะเดินทางมาถึงพื้นที่น่ะ หมด รถมันก็จอดกั๋นมากั๋นจัดหลายละ ว่าจะจอดจะขึ้นกั๋นตังนี้กั๋นนี่ลูก ทีมงานว่าจะขึ้นตังนี้ รถบริเวณป่าตี้เซาะหาก็ต่างคนต่างไปกั๋นเนาะ ทีมงานต่างคนต่างเซาะหาเห็ด ของเราก่ำลังขึ้นมา โอ้ ก็ถ้าจะมีนักต๋ามสมความล่ำลือเปิ้นแต๊กะเนาะ อันนี้คือเห็ดเขิน เห็ดถอบเขิน เนี่ย สองแก่น สามแก่น โอ้ นักอยู่ละ โอ้ นี่แม่นหมดเลย นี่คือมันปอมมาหิน นี่ มันก็ขาวๆ อยู่ คงจะหนุ่มอยู่ อันนี้มันปอมมาหินมาได้ อันนี้คือเห็ดถอบทั้งหมด ก็แก่นใหญ่อยู่ แก่นใหญ่ก็มี ก็มันยังขาวๆ แล้วก็ปอมมาหินตวย โอ้ เฮาจะก่อยเก็บไปอะเนาะ มันจะก่อยเก็บไปตังเนี้ย เฮาจะก่อยเก็บขึ้นไป มันจะมีนักมีน้อย ได้นักได้น้อย เอา ทีมงานวัดหายแซบหมดเนอะ ว่าจะก่อยเก็บเข้าไปตังเนี้ย แล้วก็จะมีต๋ามในซอกหิน เห็ดถอบก็คืนละ ก็มาแก่นใหญ่ก็มีในซอกหินพ่อง โอ้ นี่ในซอกหินดะ นี่ที่เขามันหื้อเฮาหันก็มี ยังแม่นเด่นดินอยู่พ่องก็มี เฮาก็ต้องได้เคาะพ่อง ซอกเห็น โอ้ นี่เนาะ โอ้ ลุงวัดก็ได้ขาวๆ ด้า มันใหม่ ขาวๆ ลุงวัดเอาใส่ถุงไว้นี่นะ ใส่ถุงไว้ ก็ถุงประมาณ 1 ลิตร 1 ลิตร เฮาก็จะเก็บใส่ถุงไปก่อนเรื่อยๆ ผ่อหามัน มันจะหันทีด้า โอ้ นี่เนาะ มันขาวหันทีขนาดนี้ หันที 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 นี่แม่นเห็ดถอบแก่นใหญ่ๆ ด้า โอ้ ถอบแก่นใหญ่ๆ แก่นถอบแก่นใหญ่ๆ เนาะ เราจะเซาะไปตะหมุนเนี่ยเนาะ คนก็นักอยู่ ผู้คนนัก ก็ลุงวัดคาดด้วยสายตาก็คงประมาณสัก 100 ปลาย มาถึง 200 300 ก็หลายอยู่ ตี้ลุงวัดบ่หันแหมจัดนัก แล้วยิ่งเซาะไปก็ยิ่งมี โอ้ นี่เนาะ แก่นใหญ่เลยนี่ แก่นใหญ่ๆ ยิ่งเซาะไปก็ยิ่งมีละ โอ้ นี่แม่น นี่ นี่แม่น ขาวๆ นี่แม่น โอ้ นี่เนาะ เก็บไปเดียว แก่นสองแก่นเต็มละ เราก็ได้ถุงเต็มละ เดี๋ยวเราจะมัดก่อน มัดปากถุง ก็ได้ 1 ลิตรแรก สำหรับวันนี้ การเซาะเห็ดต่างถิ่นต่างอำเภอ ได้ถุงแรกละ โอ้ เราว่าจะมัดหื้อกำเนอะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตางนี้แหม ก็เซาะไปตางนี้แหม โอ้โห ยิ่งเคาะก็ยิ่งม่วนละ โอ้ มีแหมนี่ละ โอ้ มีในป่าหญ้าป่าหินดู ขาวดี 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 โอ้โห นี่ขาวๆ แก่นใหญ่ แล้วก็ขาวตวย มันยังออกใหม่ๆ อยู่ โอ้ เอาใส่ถุงไว้ก่อน ใส่ถุงไว้ก่อน ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ เอาลองเคาะหากู่มันจะมีเนาะ โอ้ หัน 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 ออกมาแล้ว ก็ขอจับเขาใส่ขาวๆ อยู่ นี่ขาวคือออกใหม่ ใหม่แต๊ๆ เลย ว่ากันจะผ่อหากู่มันกันเน่อเนาะ กู่มันมีกันนี่ ก็เกือบไปละ นี่เป็นถุงที่สี่ วัด ได้ถุงที่สี่ อันเน่อ ขอผ่อตำนี้กันเน่อ นี่ เคาะไปผ่อไป โอ้ เซาะเห็ดก็ม่วน คนก็หลายหั้น โอ้โห ม่วนก็ม่วน ได้กันขนาด โอ้ มา 20 ปลายกันนี่นะ โอ้โห โอ้โห เอากัน เอากัน พอได้กินกัน ผมก็เซาะเห็ดมาจัดเมิน เอา เจ้าหมู่ก็หาย ดีมาปะใส่ปี้เปิ้น ปะโต้ เปิ้นก็ลุกตางลำปางมันมาไอ้โล ไกลขนาด โอ้ เปิ้นก็ได้นักขนาดเนอะ เปิ้นเก่งขนาดอะ ก็หลายคน ก็เป็นสิบๆ แล้วเปิ้นมาจากลำปาง เปิ้นบอกว่าสาวร้อนๆ เดี๋ยวลุงวัตรก็จะออกเมือก่อน น้ำก็ใค่เสี้ยงแล้วเฮ้ย ได้เห็ดอยู่ห้าถุง สอง สาม สี่ ห้า น้ำก็เก็บหมดละ ตอนนี้ก็จะออกเมือก่อน ก็เป็นบรรยากาศในการเซาะเห็ด ตอนบ่ายมา โอ้ มันก็แดดก็ฮ้อนนักแก จมูกก็หาไปหมด ที่เปิ้นจะปิ๊กก็ปิ๊กกันพ่องละ ปอได้กินกันละจ้ะ โอ้ ครับผม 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 ก็ยังดีหน่อย วันนี้มันบดหน่อย ก็บ่ปอฮ้อนเต้าใด มีครับ มีครับ เอา ลุงวัดก็ได้มา หมดกันเจ็ดถุงของลุงวัด เอาหมดเจ็ดถุง ของป้าเปิ้นได้ถุงใหญ่ โอ้ ป้าเปิ้นก็ได้คนน้อย คนน้อย
แกงหน่อส้ม
ไปกันคนน้อย คนน้อยละ
โอ้ย
โอ้ ม่อนอยู่ ม่อนอยู่ วันพูกจะมาแหมอยู่บ่หุนเนอะเนาะ ไกลหน่อย กำเดียวเฮาก็จะออกเมือกัน บรรยากาศเปิ้นออกไปละกันละจ้ะ โอ้ หลาย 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 ได้คนเล็กคนน้อยเนาะ โอ้ ไปกันแล้วเนอะ จัดหลาย โอ้ จะปิ๊กกันแล้วจ้ะ ขาปิ๊ก ขาปิ๊ก โอ้ ได้จะนัก จะนัก โอ้ ได้จะนักจะหลาย ปิ๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโตยไป เดี๋ยวโตยไป เดี๋ยวโตยไป โอ้ ได้กันนักก่อครับผม โอ้ ได้กันจะนักจะหลายละ ปิ๊กกันแล้ว บรรยากาศกันปิ๊กกันละ ปะ โอ้ ปิ๊กกันละ โอ้ ได้กันจะนักจะหลายละนะ ปิ๊กกันละ ฮะ <laughs> เอา มาแล้วเด้อ เด้อ มันปิ๊กกันแล้วเด้อ โน่นๆ ปิ๊กละ ปิ๊กละ โอ้ ได้กันจะนักจะหลายละ โอ้ หั้น เอาแล้วเปิ้นฮู้จักกันตวยหั้น เฮ้ย สทมาก็ไม่เอา มาละ มาละไง มาละไง อันนี้มัน
<laughs>
เปิ้นปิ๊กกันก่อนละเนาะ ขอบคุณกันนะครับผม
เจ้าของเพียวติดรถละ
โอเค โอเค เดี๋ยวออกไปก็ เอาละเนอะ
มันจะให้อ่ะ
แต่ตอนนี้ก็
ไปทางใดนี่
ตอนนี้ก็ครบกันละ โอ้ นี่เนาะ ครบกันพ่องละเนอะ เห็ดถอบก็ได้กันพ่อง มากันตีละ เนาะ เอาเดี๋ยวเปิ้นปิ๊กกันจัดนักละดา เดี๋ยวลุงวัดเขาก็จะปิ๊กก่อน ครับ คลิปนี้ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลาย ที่ติดตามรับชมในช่องของลุงวัด เกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังใดก็ดี ก็ดีก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตวย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ